ทำไมเรือรบถึงทำลายพรางแบบนี้ ลายพรางนี้มีชื่อว่า Dazzle Camouflage หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Razzle Dazzle เป็นลายพรางของเรือรบที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในช่วง World War One และลดน้อยลงในช่วง World War Two โดยในช่วงนั้นราชนาวีอังกฤษประสบปัญหาอย่างหนักจากเรือดำน้ำของเยอรมันที่มาปิดล้อมเกาะอังกฤษอยู่ เลยมีศิลปินชาวอังกฤษที่มีชื่อว่า Norman Wilkinson คิดค้นลายพรางนี้แล้วเสนอราชนาวีอังกฤษ โดยแนวคิดของเขาก็คือ ในเมื่อเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้เรือรบหายไปจากท้องมหาสมุทรแต่เราก็ทำให้พวกศัตรูนั้นสับสนได้ จึงเกิดลายพรางนี้ขึ้นมานั่นเอง ซึ่งลายพรางนี้จะประกอบไปด้วยลวดลายทรงเรขาคณิตที่ซับซ้อนและวางอยู่ในตำแหน่งที่ตัดกัน มันจะใช้สีที่มีความแตกต่างกันเช่น ขาว ดำ เทา และสีอื่นเป็นต้น ซึ่งลวดลายพวกนี้จะทำให้การคำนวณอย่างเช่น ทิศทาง ความเร็ว ระยะทาง ขนาด และรูปร่างทำได้ยากขึ้นมาก ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการยิงตอร์ปิโดจากเรือดำน้ำทั้งสิ้น แต่พอมีการพัฒนาเทคโนโลยีการตรวจจับอย่างเรดาร์ ลวดลายเหล่านี้ก็หมดความนิยมลงไปทันที ซึ่งก็เป็นคำตอบของคำถามที่ว่า